บ่นอะไรไป
ไปไปขี้บ่นว่ะ มันรู้ได้ไงว่ามันต้องกระโดด มันต้องกระโดดขาขึ้นก่อน สัญชาตญาณ
ได้ <coughs> ได้ เธออย่าไปกระโดดนะนั่งเฉยๆนะ
โทษโทษโทษ ดึงดึงดึงเล่นโดดออกไป ดึงดึงดึง ดึง ดึง อืม
ไม่อ้วกมาเลยเนี่ยกินเพิ่งกินข้าวอิ่มเลยนะเพื่อน
ไม่ได้กินอะไร ไม่ได้กินอะไรเยอะเหมือนเรา เอาไป เออเออ เพื่อนเธอบอกว่าอะไรนะที่หมายว่าระวังคอเลยนะ
อะไรนะ
เพื่อนเธอบอกว่าโดดแทมโพลีนระวังอะไรนะ
อะไรนะ
ระวังอะไรนะระเบิดระเบิด กระโดดเทมโพลีนแล้วอะ
ลงอะไร
ยา โอ้ โอ้ ไปโดด
ไอโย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 
กระโดดลูกกระโดดหนึ่งสองสามปุ๊บ วุ๊บ วุ๊บ ไป อู้ โอ้ ดูวา เหมือนแสดงละคร ล้มเก่ง
นั่นจะตีลังกานะ
ไม่ตีลังกาหรอกอันนี้ จะไปแล้วเหรอ ไปพารากันลูก ดูดู
มันจะไปละมันจะไปดู
ไปแล้วนะพอนะ
ได้ยิน ได้ยินเสียงแล้ว